สวนดุสิตโพลเนี่ยบอกว่าคนเลือกพรรคประชาชนอันดับหนึ่งนะคะ ทั้งสสเขตและก็บัญชีรายชื่อเลย โดยอยากจะผลักดันเนี่ยแหละให้คุณเท้งณัฐพงษ์เนี่ยไปเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
ช่วงกลุ่มอายุเอ่อสิบแปดถึงยี่สิบเก้าปี กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ชัดเจน ชื่นชอบแล้วก็เชียร์ทางพรรคประชาชน กลุ่มอายุห้าสิบปีขึ้นไป เดิมที่เป็นของทางรวมไทยสร้างชาติหรือว่าทางพลังประชารัฐก็ดีนะ ก็มีการย้ายถ่ายเทมายังทางภูมิใจไทยหรือว่าเพื่อไทยก็มีเหมือนกันค่ะ โพลเป็นความเห็นของประชาชน มันเหมือนเป็นไดอารี่ของสังคมอะค่ะ สะท้อนความเห็นบันทึกความเห็นของประชาชน ณวันที่สำรวจ ซึ่งตอนนี้มันอีกตั้ง ยี่สิบ กว่าวันกว่าจะถึงวันเลือกตั้ง
วัดกันจริงๆก็สอง สองสัปดาห์สุดท้ายก่อนเลือกตั้ง
มีความเป็นไปได้ว่า สาม วันสุดท้ายก่อนเลือกตั้งหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
สามวันเลยเหรอคะ
ดังนั้นเวลาดูโพลหรือว่าติดตามผลโพลก็ดูให้สนุกได้ค่ะ แต่อย่าให้ตัวเลขมันปั่นหัวเราเลยค่ะ หลายสำนักพอเริ่มทำโพลออนไลน์นะคะ ก็จะเจอมีการเข้ามาของกลุ่มบางกลุ่มบางคนพยายามระดมเข้ามาโหวตแบบนี้ ทางสวนดุสิตโพลก็ต้องมีการบริหารจัดการข้อมูลเหล่านี้ให้ได้ข้อมูลที่สะอาดและนำมาใช้ได้ดี
อย่างพรรคกล้าธรรมเนี่ยเราก็แทบจะไม่ค่อยเห็นเขาอยู่ในผลโพลอื่นๆอะไรเลยนะ แต่กลับมีการประเมินว่าพรรคกล้าธรรมนี่จะได้มาเป็นอันดับสี่หรืออันดับห้า
เป็นคำถามที่ทุกคนรู้คำตอบนะแต่แอบมาถามโพลให้ให้ดิฉันตอบนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะได้มากางผลสำรวจเหล่านี้นะคะ พูดคุยกับดร.พรพรรณ บัวทองนะคะ ประธานสวนดุสิตโพลค่ะ ให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าตัวผลสำรวจที่ออกมานะคะ เป็นแบบไหนอย่างไรบ้าง
ผลสำรวจรอบนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าเป็นผลสำรวจเมื่อวันที่
ค่ะ
หกถึงเก้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
ที่ผ่านมานะคะ ก็ ได้ถามนะคะ คนไทยกับการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่ง ถามกลุ่มตัวอย่าง สองพันหกร้อยแปดสิบสอง คนนะคะ
อืม
สองพันหกร้อยแปดสิบสอง คน รอบนี้เนี่ยเราก็เป็นข้อคำถามที่เราทำเป็นลักษณะของ tracking poll ก็คือทำโพลจากอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนเป็นรอบๆนะคะซึ่งรอบนี้ก็ถามเหมือนเดิมนะคะ คือพรรคการเมืองที่ประชาชนจะเลือกที่เป็นแบบบัญชีรายชื่อเป็นพรรคไหน
อืม
นะคะ เราลงมาคือสสเขตที่ประชาชนเนี่ยจะเลือกนะคะ เป็นเป็นใคร แล้วก็ประชาชนอยากได้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป รวมถึงปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกตั้งของประชาชน แล้วก็จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอยากบอกอะไรกับทหารบ้างนะคะ
อืม
ก็มีทั้งหมด ห้า ประเด็นคำถามด้วยกันแต่ว่าประเด็นคำถามหลักเนี่ยค่ะในสามข้อเนี่ยที่เราทำ tracking ก็คือทำเก็บ ข้อมูลเนี่ยมาเป็นระยะระยะนะคะ ก็คือข้อแรกคือพรรคการเมือง ประชาชนก็บอกว่าพรรคการเมืองที่ประชาชนจะเลือกหรือว่าแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยนะคะอันดับหนึ่งยังคงเป็นพรรคประชาชน
อืม
ที่ได้ไป สามสิบสี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เราลงมาเป็นทางภูมิใจไทย สิบหกจุดสองสอง นะคะ ทางเพื่อไทย สิบหกจุดศูนย์สาม แล้วก็ทางประชาธิปัตย์ เก้าจุดศูนย์สอง ซึ่งจากตัวเลขเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า คะแนนนะคะมีการเปลี่ยนแปลงนะอยู่พอสมควรโดยเฉพาะของทางประชาธิปัตย์แล้วก็ทางประชาชนที่คะแนนเพิ่มขึ้นนะคะจากเรื่องของปาร์ตี้ลิสต์นะคะหรือว่าตัวบัญชีรายชื่อพอมาดูแบบสสเขตแบบสังกัดพรรคนะคะก็จะเห็นว่า
อืม อืม
ประชาชนเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะก็คือ จะเลือกสสนะคะจาก พรรคประชาชนมากที่สุดก็คือร้อยละ
อืม
สามสิบสามจุดห้าหก รองลงมาเป็นเพื่อไทย สิบแปดจุดสี่หก แล้วก็ภูมิใจไทย สิบหกจุดสองเก้า แล้วก็ประชาธิปัตย์ แปดจุดศูนย์ห้า
ค่ะ
ตัวนายกที่ประชาชนอยากจะสนับสนุนก็ไปในทิศทางเดียวกันนะคะก็คือทางคุณณัฐพงษ์เนี่ย สามสิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ทางคุณยศชนันนะ สิบเจ็ดจุดสี่ห้า แล้วก็ทางคุณอนุทิน สิบห้าจุดหนึ่งสี่ รวมถึงทางคุณอภิสิทธิ์ สิบจุดแปดหนึ่ง แล้วก็ทางพลเอกรังสี สามจุดแปดศูนย์ ด้วยค่ะก็ผลโพลรอบนี้นะคะก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าคะแนนเนี่ย มีความชัดเจนมากขึ้น
อืม
เรื่องของตัวคะแนนนิยมของทางพรรคประชาชนก็เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ทางภูมิใจไทยกับทางเพื่อไทยก็จะเห็นว่ายังมีการเปลี่ยนแปลงกันไปมานะสวิงกันไปมาระหว่างทั้งสองพรรคนี้นะคะดังนั้นในกลุ่มของกลุ่มตัวอย่างนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าทางผลสำรวจเนี่ยเป็นการจับอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนแล้วก็สะท้อนความเห็นของประชาชนในช่วงเวลาที่สำรวจซึ่งก็คือช่วงวันที่
อืม
หกถึงเก้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
คือถ้าเราอ่านจากผลโพลคราวนี้เนี่ย อย่างรวมไทยสร้างชาติคือตอนนี้ออกหลุดจากกระดานไปเลย คะแนนเหมือนมันไปอยู่กับภูมิใจไทยแบบนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ทางรวมไทยสร้างชาติเนี่ยถ้าดูนะคะจะอยู่ในกลุ่มของอื่นๆนะคะในกลุ่มอื่นๆอันดับที่แปดนะคะ
อืม
หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งคะแนนของรวมไทยสร้างชาติเดิมเนี่ยเราก็จะทราบกันอยู่ว่าเป็นทางฝ่ายของทางอนุรักษ์นิยมหรือว่าทาง ลุงตู่ของเรานะคะทางทางทีมทีมผู้บริหารเดิมของเราเนี่ยสมัยก่อนแล้วก็คะแนนทางรวมไทยสร้างชาติเนี่ยช่วงที่มาร่วมรัฐบาลเนี่ยทางคุณพีรพันธ์เนี่ยคะแนนก็ยังมีอยู่มากอยู่แต่พอในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆพรรคนะคะมีการ
อืม
สังคมหรือว่าประชาชนเนี่ยให้ความสนใจไปจนค่อนข้างจะชัดเจนว่ามีสามกลุ่มใหญ่ๆคือพรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยแล้วก็เพื่อไทยซึ่งในระยะหลังเนี่ยก็มีทางประชาธิปัตย์เข้ามามากขึ้นดังนั้นทางรวมไทยสร้างชาติเนี่ยถามว่าคะแนนเนี่ยย้ายไปอยู่ทางภูมิใจไทยหรือเปล่าส่วนหนึ่งก็มีส่วนค่ะเพราะว่าพอเรามาดูผลในรายละเอียดลึกลงไปเนี่ยพอแบ่งตามจำตามอายุเราจะเห็นเลยว่ากลุ่มอายุห้าสิบปีขึ้นไปเดิมที่เป็นของทาง
อืม อืม
รวมไทยสร้างชาติหรือว่าทางพลังประชารัฐก็ดีนะก็มีการย้ายถ่ายเทมายังทางภูมิใจไทยหรือว่าเพื่อไทยก็มีเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อา อืม ก็ ก็เลยตอนนี้เลยทำให้ทางคุณอนุทินนี่ใช้บอกว่า อ่า ถ้าเคยสนับสนุนลุงตู่ ขอให้มาสนับสนุนลุงหนู <laughs>
อ่า <laughs> ใช่ให้มาสนับสนุนลุงหนูวันนี้ใครติดตามก็จะเห็นว่าอีเวนต์ของพรรคค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มี
ค่ะ อืม
เอ่อวาทกรรมเนาะให้เราได้มาจับสังเกตจับอารมณ์ความรู้สึกกันได้ค่อนข้างมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอทางคุณอนุทินพูดชัดเจนแบบนี้ เดี๋ยวโพลในสัปดาห์หน้านี้ค่ะ ที่ทางสวนดุสิตโพลจะสำรวจในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า
อืม
เอ๊ะ จากการที่คุณอนุทินไปสวนลุมไปเยาวราช หรือไปสยามเนี่ย หรือออกมาพูดว่าคะแนนจากลุงตู่ขอให้ลุงหนูได้ไหมเนี่ย เราก็จะเห็นกันชัดขึ้นค่ะว่ามันเปลี่ยนไปจริงไหมค่ะเดี๋ยวต้องมาเราติดตามกันในอาทิตย์นี้ค่ะ
อืม ไอตัวผลโพลเนี่ยคะแนนมันเริ่มนิ่งมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ
นิ่งในบางช่วงอายุ อย่างเช่นช่วงกลุ่มอายุเอ่อสิบแปดถึงยี่สิบเก้าปี
อืม
กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ชัดเจนนะคะ ดังที่เราเข้าใจกันเลยในสังคมว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ชื่นชอบแล้วก็เชียร์ทางพรรคประชาชน ดังนั้นกลุ่มนี้ก็จะค่อนข้างค่อนข้างนิ่ง แล้วก็กลุ่มคนที่ยังไม่ตัดสินใจก็ค่อนข้างน้อย มีเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองในกลุ่มสิบแปดถึงยี่สิบเก้า
อืม
ปี ในขณะที่กลุ่มที่ไม่นิ่งหรือว่า swing voter ที่เราพูดกันเนี่ยนะคะ ก็คือกลุ่ม สามสิบ ขึ้นไปจนถึง ห้าสิบเก้า ปีช่วงตรงกลาง หรือว่าเป็นวัยที่กำลังทำงานแล้วเจอการเปลี่ยนแปลงมาหลายครั้งหลายหนนะคะ เจอทั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์รัฐบาลทางคุณ แพทองธารมาถึงทางคุณอนุทินนะคะ ไล่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนของคะแนนหรือว่ายังไม่ตัดสินใจหรือว่าคะแนนปรับไปมาเนี่ยค่อนข้างมาก
อืม
ดังนั้นถามว่านิ่งหรือยังนิ่งหรือยังอาจจะสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกณช่วงเวลาที่สำรวจอยู่คือช่วงต้นเดือนมกราดังนั้นเราจะต้องไปดูเรื่องของสถานการณ์เหตุการณ์มีอะไรเข้ามาแทรกเข้ามาเปลี่ยนไหมตรงนี้ก็จะทำให้อารมณ์ความรู้สึกของประชาชนเปลี่ยนไปได้เช่นกันค่ะ
อืม วัดกันจริงๆก็สอง สองสัปดาห์สุดท้ายก่อนเลือกตั้งใช่ไหมอาจารย์คะ
รอบรอบนี้มีความเป็นไปได้ว่าสามวันสุดท้ายก่อนเลือกตั้งหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
สามวันเลยเหรอคะ อ๋อ
เพราะเพราะว่าเออเหตุการณ์อารมณ์ความรู้สึกของประชาชนปรับเปลี่ยนรวดเร็วมากค่ะโพลเนี่ยมีประโยชน์อย่างหนึ่งในแง่ของเรื่องเห็นเทรนด์หรือว่าเห็นแนวโน้มของความรู้สึกของประชาชนเป็นช่วงๆเป็นจุดๆเพราะว่าจากผลสำรวจของสวนดุสิตโพลที่ผ่านมานะคะหนิงก็จะแบบเก็บข้อมูลแทร็กไว้ตั้งแต่เดือนกันยายนพฤศจิกายนธันวาคมถึงมกราคมเป็นช่วงๆเนี่ยเราเห็นได้ว่าคะแนนนิยมของพรรคที่ค่อนข้างคล้ายคลึงเหมือนเดิมเนี่ยมีการปรับขึ้นทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยคือพรรคประชาชน
อืม อืม อืม
จากเดือนกันยายนได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดือนพฤศจิกายนได้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เดือนธันวาคมได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เดือนมกราคมรอบนี้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันคือค่อนค่อยๆไต่ขึ้นเล็กน้อยนะคะในขณะที่ของทางภูมิใจไทยกับเพื่อไทยจะค่อนข้างปรับเปลี่ยนไปมายังไม่ชัดยังไม่ชัวร์แต่ว่าจะเป็นตัวที่ชี้อะไรบางอย่างชี้เกมได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาดูกันเพราะว่าคะแนนของเขาเนี่ยค่อนข้างสลับกันไปมานะคะทั้งสอง
อืม อ๋อ แสดงว่ามันอาจจะเป็นฐานเดียวกันหรืออะไรแบบนี้ด้วยเหรอคะอาจารย์คะ
ค่ะใช่ค่ะเนื่องจากว่ารอบการเลือกตั้งหกหกเราคือแคมเปญหลักของประชาชนนะน่าจะน่าจะจำกันได้ของทางก้าวไกลเดิมนะคะก็คือมีลุงไม่มีเราอ่าแต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่มีมีเราไม่มีเทาเนี่ยคำว่าเทา
อืม
มันก็ค่อนข้างแบ่งยาก เพราะทุกพรรคเองก็มีคำว่าเทาๆเหมือนกันหมด
อืม
ดังนั้นถ้าให้ประชาชนตัดสินหรือว่าเลือกในรอบนี้อาจจะไม่ได้แบ่งขั้วซ้ายขวาอย่างชัดเจนเหมือนกับการเลือกตั้งรอบก่อน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะมีเรื่องของเหตุการณ์ที่มันผันผวนนะคะ
อืม
แบบว่าเราเออค่อนค่อนข้างปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนอารมณ์ความรู้สึกของคนในในสังคมได้ค่ะ
อืมก็น่าจะมีทั้งพวกปัจจัยชายแดนไทยกัมพูชารวมถึงเศรษฐกิจปากท้องอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะที่น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญ
ใช่ค่ะ ปัจจัยสำคัญเนี่ยถ้าดูจากผลโพลเนี่ยอันดับหนึ่งคือเรื่องของนโยบายที่จะช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องนี่ร้อยละห้าสิบสองดังนั้นถ้าพรรคไหนหรือว่าแคนดิเดตคนไหนสามารถนำเสนอหรือว่าสื่อสารให้กับประชาชนได้รับรู้รับทราบได้อย่างชัดเจนว่าจะมีนโยบายเรือธงอะไรที่จะมาแก้ปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจและปากท้องได้โดยทำได้อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนก็อาจจะได้คะแนนจากประชาชนไปรวมถึงมีผลงานอะไรที่ผ่านมาบ้างตรงนี้ก็เป็นปัจจัยรองลงมา
ค่ะ อืม อืม
อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญปัจจัยที่สามคือเรื่องของผู้นำและทีมบริหารถ้าเกิดว่ามีผู้นำหรือว่าทีมบริหารที่มีความพร้อมมีความรู้ความสามารถก็จะมีโอกาสได้เปรียบพรรคอื่นๆอันดับที่สี่เป็นเรื่องของการดีเบตค่ะการดีเบตก็มีผลกันแต่ว่าอยู่ในอันดับที่สี่คือมีผลแต่ว่าไม่ได้สูงเป็นอันดับแรกๆก็มีผลรวมถึงพรรคที่สังกัดก็มีผลต่อการตัดสินใจของประชาชนเหมือนกันค่ะ
อืม บางเพจนะคะที่อาจน่าจะเป็นเพจที่สนับสนุนพรรคประชาชนแหละแอบเอาเอ่อผลโพลของทางอาจารย์เนี่ยไปแปลงเป็นจำนวนสสนะจนถึงขั้นบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะพรรคประชาชนอาจจะได้มากถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยอาจารย์คะ
ค่ะ ตัวเลข อืมค่ะอันดับแรกประการแรกนะคะเรื่องเรื่องแรกอธิบายแบบนี้ก่อนเหตุผลที่หนึ่งการนำตัวเลขไปใช้อนุญาตนะคะไม่ผิดไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดลิขสิทธิ์อนุญาตให้ใช้นะคะทางสวนดุสิตโพลอนุญาตอันดับที่สองตัวเลขที่นำไปใช้เนี่ยเออในส่วนของ
อืม ค่ะ
Party List มีความเป็นไปได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบเขตอาจจะเป็นไปได้ยากแล้วเพราะว่าสวนดุสิตโพลเราเก็บ
อืม
สองพัน กว่าตัวอย่างมันไม่ได้ครบ สี่ร้อย เขตทั่วประเทศเนาะดังนั้นเอาไปเขาเรียกว่าภาษาวิจัยเขาเรียกว่าไปไป generalize หรือว่าไปอ้างอิงไปยังกลุ่มอื่นเนี่ยอาจจะยากอยู่แต่ว่า
อืม
แล้วแล้วที่สำคัญปัจจัยที่สามคือโพลเป็นความเห็นของประชาชนมันเหมือนเป็นไดอารี่ของสังคมอะค่ะสะท้อนความเห็นบันทึกความเห็นของประชาชนณวันที่สำรวจซึ่งตอนนี้มันอีกตั้งยี่สิบกว่าวันกว่าจะถึงวันเลือกตั้งเหมือนจะน้อยแต่มันก็มีเวลาอยู่พอสมควรอยู่ดังนั้นตัวเลขณวันนี้กับณวันเลือกตั้งเนี่ยมันก็จะน่าจะยังไม่เป็นตัวเลขเดียวกันค่ะ
อืม ค่ะ
เอาไปคำนวณได้ค่ะไม่ผิดนะคะแต่ว่าอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการติดตามกันด้วยเหมือนกันค่ะ
ถ้าให้อาจารย์ลองคำนวณในช่วงนี้สักหน่อยตามตัวเลขที่มีเนี่ยคิดว่าแต่ละพรรคน่าจะได้ยังไงคะ
โอ้ยน่าจะลำบากอยู่ค่ะเพราะว่าเป็นคนไม่เก่งเลขนะคะ <laughs> คำนวณเลขไม่ได้เอออย่างนี้แล้วกันค่ะดูโพลเนี่ยเราอาจจะโพลเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สามารถทำนายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ได้ทำนายได้แต่โพลจะบอกแนวโน้มบอกเทรนด์ของตัวเลขได้ว่ามีโอกาสจะเป็นอย่างไรดังนั้นเวลาดูโพลหรือว่าติดตามผลโพลก็ดูให้สนุกได้ค่ะแต่อย่าให้ตัวเลขมันปั่นหัวเราเลยค่ะจะได้ไม่ปวดหัวกันด้วย
อืม อืม อ่า ค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้พรรคประชาชนก็น่าจะยิ้มกว้างได้หน่อยไหมคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกระแสก็ถูกมองว่าขาลง แล้วก็เหมือนกับมีความรู้สึกว่าพรรคลากคุณเท้งมากกว่าคุณเท้งเนี่ยจะดึงพรรคขึ้นอะไรแบบนี้
อืม <laughs>
<laughs>
ก็เอ่อมุมมองของสังคมค่ะก็จะมีหลายส่วนผสมผสานกันนะคะส่วนแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ
อืม
โลกของเราเนี่ยสังคมของเรานะวันนี้มันมีความ มีความแบ่งแบ่งความคิดเห็นกันอย่างชัดเจนในในในต่างประเทศเวลาเราไปดูโพลโพลเลือกตั้งของทางอเมริกาก็ดีหรือเกาหลีใต้ก็ดีมันจะมีความ polarization คือมันมีการแบ่งขั้วความคิดกันอย่างชัดเจนคนที่ยืนอยู่ในมุมนึงก็จะเห็นสิ่งนี้ในแบบนึงเราเห็นเราเห็นจับช้างที่หัวช้างเราก็คิดว่าเป็นตัวอะไรแข็งๆจับที่หางช้างเราก็คิดว่าไม้กวาดยาวๆดังนั้นสังคมพอเรายืนกันอยู่คนละจุดคนละมุมอยู่บนคนละเลนแล้วค่ะก็จะทำให้เราตัดสินหรือว่ามองว่าเอ่อความนิยมของพรรคการเมืองณวันนี้เป็นอย่างไรดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือแต่ละพรรคเองก็อาจจะนำโพลนะคะไปใช้ในแง่ของเชิงนโยบายเช่นประชาชนบอกว่าอยากได้นโยบายในเรื่องของปากก็เอาไปขับเคลื่อนหรือว่าแก้ปัญหาเรื่องปากท้องแต่ละพรรคตอนนี้สบายใจได้ไหมถ้าถามแบบนี้ก็จนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งนั่นแหละค่ะทุกพรรคก็น่าจะสบายใจกันในวันนั้นมากกว่าเห็นผลที่ชัดเจนว่าเป็นยังไงค่ะ
อืม อืม สุดท้ายค่ะอาจารย์คะในฐานะคนทำโพลเนี่ยคิดว่าสนามเลือกตั้งครั้งนี้กับการเลือกตั้งเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงคะ
ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนคือเรื่องของการแบ่ง
อืม
แบ่งขั้วทางการเมืองแบบนี้นะคะที่มันแบ่งเป็นหลายส่วนกันมากขึ้นมีการแตกแขนงมากขึ้น
อืม
คนที่ชอบอนุรักษ์นิยมแบบดั้งเดิมอนุรักษ์นิยมแบบสมัยใหม่หน่อยหรือว่าชอบแบบความก้าวหน้าแบบชัดเจนหรือว่าแบบที่มัน สุดขั้วไปเลยคือรอบนี้พอมีความแตกต่างทางความคิดหรือว่าอุดมการณ์ทางการเมืองกันอย่างชัดเจนแล้วสิ่งที่ยากของคนทำโพลคือเวลาที่ไปเก็บข้อมูลหรือไปถามโพลเราต้องออกแบบนะคะในเรื่องของดีไซน์ออกแบบในเรื่องของการเก็บข้อมูลให้มันครอบคลุมแล้วตรงกับโอกาสที่มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในทางภาษาโพลหรือว่าทางวิจัยเนี่ยเราเรียกมันว่า error หรือว่าความคลาดเคลื่อนซึ่งสิ่งนี้ถ้าเราออกแบบได้ดีเราก็จะสามารถควบคุมโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือความคลาดเคลื่อนได้ประมาณหนึ่งดังนั้นทั้งการเก็บข้อมูลการออกแบบแบบสอบถามวิธีการเก็บข้อมูลในเรื่องของตัวเจ้าหน้าที่ภาคสนามก็จะเจอความท้าทายแบบนี้เลยค่ะว่าพอคนมีความเห็นต่างกันการตอบคำถามหรือว่าข้อมูลที่ได้มาก็จะยากขึ้นไปด้วยรวมถึงการประมวลผลข้อมูลของทางสวนดุสิตโพลเองความท้าทายที่สำคัญก็คือการที่เราจะ cleaning หรือว่าทำความสะอาดข้อมูลยังไงให้ได้ดีที่สุดหลายสำนักพอเริ่มทำโพลออนไลน์นะคะก็จะเจอมีการเข้ามาของกลุ่มบางกลุ่มบางคนพยายามระดมเข้ามาโหวตแบบนี้ทางสวนดุสิตโพลก็ต้องมีการบริหารจัดการข้อมูลเหล่านี้ให้ได้ข้อมูลที่สะอาดและนำมาใช้ได้ดีที่สุดค่ะ
อืม อืม นี่มันมันจะวัดยากไหมคะเพราะโพลจัดตั้งที่เข้ามาเนี่ยมันเลยจะทำให้มันมีความคลาดเคลื่อนเยอะหรือเปล่าอะคะ
อ่าค่ะเอ่อมีอาจารย์ของทาง U of Chicago นะคะอาจารย์ทอมไรท์สมิธนะคะเคยพูดไว้ว่า Total of error เนี่ยหรือว่าความคลาดเคลื่อนทั้งหมดในโลกใบนี้ของการทำวิจัยเชิงสำรวจ
อืม
มันเป็นค่าแบบอนันต์คือวัน นับไม่ได้เลยมันเยอะมากจริงๆนะค่าโอกาสที่มันจะคลาดเคลื่อนมันเกิดขึ้นเยอะมากทั้งจากการออกแบบการเก็บข้อมูลการประเมินผลดังนั้นเวลาที่เราจะทำความสะอาดข้อมูลเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ดีที่สุดอะต้องค่อนข้างใช้เทคนิคแล้วก็เวลาซึ่งทีมงานของสวนดุสิตโพลเองเราก็มีความค่อนข้างมีความชำนาญนะคะในการเก็บข้อมูลทั้งภาคสนามแล้วก็ออนไลน์เนี่ยก็เริ่มมีความชำนาญมากขึ้นดังนั้นตรงนี้ก็ ในเรื่องของทีมงานก็ไว้ใจในเรื่องของกระบวนการขั้นตอนได้ค่ะว่าเรามีมาตรฐานในการทำงานก็นอกจากนี้เนี่ยทางสวนดุสิตโพลนอกจากเราทำโพลในประเทศของเราเราก็เป็นสมาชิกของทาง ดับเบิลยู เอ พี โอ อาร์ ซึ่งก็คือสมาคมวิจัยความเห็นสาธารณะระดับโลกซึ่งเราก็จะนำมาตรฐานเดียวกันกับที่ในประเทศนานาประเทศไปใช้แล้วก็เอามาใช้กับบ้านเรามาด้วยเหมือนกันดังนั้นเรื่องของมาตรฐานกระบวนการในปีนี้ในการทำทำโพลเลือกตั้งรอบนี้เราก็พยายามคำนึงถึงมาตรฐานกระบวนการต่างๆในระดับนานาชาติมากขึ้นด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม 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 ค่ะสุดท้ายจริงๆอาจารย์คะอย่างพรรคกล้าธรรมเนี่ยเราก็แทบจะไม่ค่อยเห็นเขาอยู่ในผลโพลอื่นๆอะไรเลยนะรวมรวมถึงหลายๆโพลรวมถึงสวนดุสิตโพลด้วยก็ไปอยู่ในอื่นๆแต่กลับมีการประเมินว่าพรรคกล้าธรรมนี่จะได้มาเป็นอันดับ
ค่ะ
สี่หรืออันดับห้าแข่งกับทางพรรคประชาธิปัตย์อะไรมันทำให้แบบว่าไม่ปรากฏในผลโพลแต่อาจจะได้สส
อืม อ่า เป็นคำถามที่ทุกคนรู้คำตอบนะแต่แอบมาถามโพลให้ให้ดิฉันตอบนะคะ
<laughs>
ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่าทางพรรคกล้าธรรมเนี่ยในเวลาเราทำสำรวจเราทำสำรวจพันกว่าตัวอย่างสองพันกว่าตัวอย่างแล้วเราก็สุ่มตามสัดส่วนประชากรของแต่ละภูมิภาคแต่ว่าความโดดเด่นของพรรคกล้าธรรมอันนี้ทุกคนน่าจะยอมรับรับทราบกันอยู่ว่าการย้ายพรรคหรือว่าย้ายคนมาที่พรรคกล้าธรรมดังนั้นความโดดเด่นเขาคือตัวบุคคลและเขตเอ่อดังนั้นพอทำโพลค่ะมันเห็นภาพใหญ่ที่เป็นระดับภูมิภาคแต่ว่ายังไม่เห็นข้อมูลระดับเขตถ้าเราเจาะลงไปรายเขตก็อาจจะทำให้พรรคกล้าธรรมได้คะแนนมีคะแนนเห็นออกมาในผลโพลมากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ